สวัสดีครับพวกเรา PERSES ครับ
Bodyguard Bodyguard
สวัสดีครับพี่ ยอมรับตรงๆว่าอ่านสคริปต์แล้ว แต่ไม่รู้เรื่องเลย เพราะเขาดำเขาไฮไลท์ดำหมดเลยแล้วก็โอเคมาเรามาโล่งๆเลยเราเตรียมร่างกายมาพร้อมๆพอ
จริงๆ ตอนแรกไม่รู้อะไรเลยครับ รู้แค่ว่ามีไข่ที่ต้องรักษาไว้ นี่คือสิ่งเดียวที่ทราบมาวันนี้เลยครับ
Outer Role รายการที่จะทำให้คุณได้เห็น Outer ของพวกเรา PERSES
ใน role ที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ผ่านงานพาร์ทไทม์สุด Exclusive
โดยงานพาร์ทไทม์แรกของพวกเราก็คือ BODYGUARD
พวกเราจะต้องผ่านโปรการฝึกงานครั้งนี้ไปให้ได้ โดยการฝึกงานแบบเอาจริง
งานนี้พี่ขอคนไม่เล่น เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ใน Outer Role Bodyguard
คำว่า Outer Role เนี่ยน่าจะมาจาก
ชื่ออัลบั้มของเราก็คือแบบ Outer Land ที่แบบดินแดนที่เราจะเป็นแบบตัวตนอื่นๆ หรือเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้
เราอยากเอาตัวตนใหม่ๆ หรือว่าเอาแนวใหม่ๆของเราออกมา
แล้วก็ได้ลองทำสิ่งนั้นจริงๆเลยครับ
Outer Role ในคราวนี้ก็คงน่าสนุกเหมือนกัน
อยากรวยอ่ะ <laughs> อยากเป็นนักธุรกิจ
เคยเป็นนายแบบเขียนหนังสือเป็นนักเขียนประมาณนี้
ที่จริงอยากเปิดฟาร์มครับแบบฟาร์มอยู่ต่างจังหวัดปลูกผักปลูกต้นไม้เยอะๆ แล้วก็เก็บผักแล้วก็รอผลผลิตมาแล้วก็ไปขายครับ
คิดว่าผมรอด ผมคิดว่าผมน่าจะ enjoy นะ
อาชีพบอดี้การ์ดเอาตรงๆนะครับ คิดว่าไม่น่ารอดสำหรับผม แต่ว่าต้องลองดูครับ เราอย่าเพิ่งบอกว่าเราทำไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ทำแม่สอนมาครับ
การที่เราแบบฟิตเนสมาอะไรเงี้ยในอัลบั้มใหม่เราฟิตเนสมาเราปั๊มกล้ามมาอะไรเงี้ยเราก็ยังน่าจะพอมีแรงบ้างน่าจะสู้ได้ครับ
ก็ไม่รู้ว่าสำหรับภารกิจแรกของ Outer Role กับการเป็น BODYGUARD จะรอดหรือไม่รอดนะครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรา PERSES นะครับ แล้วก็สำหรับ Outer Role ต่างๆ ที่จะตามมาทีหลังเนี่ยก็ รอชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เชิญครับ
เพื่อนกำลังตามมาครับสักครู่ แอร์เย็นจังเลยนะครับ
เดี๋ยวมันก็จะเริ่มร้อนครับ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มร้อนครับ ไม่ต้องห่วง
เกรงฮะ พยายามแบบ ice breaking ไงอยากจะให้ครูขำก็ครูสวัสดีครับ แต่ครูเขา welcome มากครูก็น่ารัก nice มากก็แบบว่าเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายคุณครู
ที่เหลือแล้วครับ
ที่เหลือกำลังตามมาครับอาจารย์
เหลืออยู่ครับ
เหลืออยู่4คนครับ3คนครับ3คนครับใจไม่ดีครับกลับเลยได้ไหมครับ
พี่จะเห็นอาการผมตอนเดินเข้าไป ครับยิ้มให้ได้แต่ยิ้มให้ครับ
เปิดตัวพยานอ๋อไม่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกฤติน PERSES ครับผมกฤติน PERSES ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อแห้งครับแบบ ice breaking ฮะ
ตกใจเหมือนกันเลย floor เกือบ breaking
สวัสดีครับ เดินไป shake hand ครูเลยครูต้นอะไรเงี้ยครูต้นก็น่ารักถ้าเกิดเราเข้าหาเขาด้วยความ friendly เขาก็จะแบบมี feel แบบ
สวัสดีครับ
โอ้โหละมุนมากเข้าไปใกล้ๆเข้าไปหวัดดีอาจารย์ใกล้ก่อนมาอาจารย์หวัดดีพี่ใกล้ๆเดี๋ยว
สวัสดีครับ Pluggy นะครับต้องแบบทำตัวแบบน่ารักน่ารักเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบมีความเอ็นดูเราเล็กๆเขาจะได้ไม่โหดกับเรามาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรถติดครับรถติดรถติดครับรถติด รถติดครับรถติด
เข้าไปใกล้ๆครับเข้าไปใกล้ๆครับ
อะไรครับอโศกรถติดนิดนึงครับขอโทษครับ
โอเคไม่เป็นไรครับพร้อมกันแล้วเนาะขอแนะนำตัวก่อน
ครับสวัสดีครับพวกเรา
ผมขอแนะนำตัวบ้างผมชื่อต้นหลายๆคนรู้จักว่าต้น TMC วันนี้ทุกคนได้รับภารกิจให้มาฝึกเป็นบอดี้การ์ด
ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมขออนุญาตยึดชื่อวงชั่วคราวยึดชื่อวงชั่วคราวจนกว่าคุณจะผ่านภารกิจอันนี้ทุกคนทราบ
จะยึดชื่อวงของผม
เพราะคุณต้องผ่านภารกิจก่อนคุณถึงจะได้รับชื่อวงกลับคืนไป
โดนยึดชื่อวงก็งงๆว่าเอาไปทำอะไรนะ
มาเวไหนอะอยู่ดีมายึดชื่อวง
ขอโทษนะครับเพื่อ
เอาละลูกไม้คู่มานี่มันวงของเรานี่มันชื่อ PERSES ไงใครจะไปแย่งเราแย่งของฉันชื่อวงฉันอะไรเงี้ย
มีเตรียมชื่อใหม่เลยเผื่อเขายึดไปตลอดอะไรเงี้ยก็เตรียมชื่อใหม่ไป
คุณมีสิทธิ์ตอบแค่ทราบ
ทราบ
ถ้าหมายความว่าการฝึกในวันนี้พวกคุณจะเป็นคนธรรมดาก่อน ที่จะมาฝึกเพื่อเป็นบอดี้การ์ดวันนี้ทุกคนจะมีแต้มกันอยู่คนละ100แต้มแต่ถ้าใครโดนเตือนแล้วไม่พยายามแก้ไขโดนตัดแต้ม1คนแต่รับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดอันนี้ get ทุกคนรับได้นะครับในเมื่อเราไปเป็นบอดี้การ์ดถูกไหมครับเราก็จะมีภารกิจเพิ่มเติมขึ้นมาให้คุณได้ปกป้องสิ่งที่มันต้องเป็นของคุณเองด้วยเช่นกันคือ เดี๋ยวใน part การฝึกวันนี้พวกคุณจะได้ไข่คนละ2ฟองคุณจะได้ไข่คนละ2ฟองคุณจะได้ไข่คนละ2ฟองฟองหนึ่งถ้ามันแตกก็ลบ10
แค่ผมถือยังแตกเลยครับ ทำไงเนี่ย แค่ผมถือไข่มันก็แตกแล้วคามือแล้วผมตอกไข่เองยังไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำแล้วกางเกงกระเป๋ากางเกงผมเขาบอกห้ามแตกกระเป๋ากางเกงผมไม่มีที่เลยโบ โบพี่มันจะรอดอะไรเรา
2ฟองเนี่ยเราจะพกที่ตรงไหนให้เอาไข่ไปติดตั้งเอากับตัวนี่แหละถูกบรรจุมาให้อย่างดีแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
แจกกันเลยครับไป
safe
กางเกงฟิตซะด้วยท้องแต่กางเกงผมมันรัดแล้วครับเพื่อนๆใส่ไข่ไปมันจะแบบหายไปกับกางเกงมันจะฟุ้งไปกับกางเกงแต่ผมใส่แล้วเป็นงี้ นี่เป็นอย่างนี้ <laughs> แตกแน่ๆ
รู้สึกว่านอกจากดูแลคนแล้วเรายังต้องดูแลไข่ของเราด้วยท้าทายดีครับเพราะว่าไข่ก็เป็นอะไรที่บอบบางเปราะบาง
ถ้าปกป้องไข่เราก็ต้องปล่อย VIP ไว้ถ้าเราต้องปกป้อง VIP เราก็ต้องปล่อยไข่ไว้
ติดตั้งไข่กันเรียบร้อยยังครับ
เรียบร้อยครับ
ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ
มันแตกแน่ๆเลยอ่ะ
เช็คเพื่อนด้วยถูกไหมครับเพราะเราต้องทำอะไรกันเป็นทีม
ครับผม
ไม่เช็คเลย
นี่ช่วยแล้วว่ายังไม่เรียบร้อย
ติดตั้งไข่กันเรียบร้อยยังครับ
ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ
ขอโทษครับอาจารย์
นี่ช่วยแล้วว่ายังไม่เรียบร้อย
เราจะสาธิตนะครับการทำโทษวันนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าการออกกำลังเราใช้การเบอร์พีเป็นหลัก1เซต
เนี่ยไข่ตกเลย
ครั้งแรกที่ผิดแบบนี้นะครับทุกคนทราบ
ทราบ
ครับ
ต่อไปผมขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหาของการฝึกบอดี้การ์ดกันเลยก็แล้วกันนะครับตามปกติบอดี้การ์ดต้องการความเป็นมืออาชีพสูงทั้งท่าทางขีดความสามารถและการแต่งกายผมถามตอนนี้พวกเราเช็คกันดูเราเคยเห็นบอดี้การ์ดแต่งชุดกันแบบนี้กันไหมเคยเห็นบอดี้การ์ดแต่งชุดกันแบบนี้กันไหม
คือเท่าที่ผมทราบมานะครับ ผมไม่มีเสื้อผ้าบริการเลยผมไม่มีเสื้อผ้าบริการเลย ไม่มีเลย
ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดเดี๋ยวจะมีอะไรที่ไม่รู้กันอีกเยอะนะครับ part ต่อไปผมอยากจะให้ทุกคนทำการศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ตามปกติในงานบริการเราควรจะต้องมีใช้นะครับ เอามาวางข้างหน้าก่อนก็ได้ครับ
อันนี้แกะได้เลยเหรอครับ
แกะครับ ผมบอกว่าอะไรผมบอกว่าอะไร
ทำไมไม่ฟังผมอะสำรวจเฉยๆว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างคือผมไม่รู้ไงคือผมเป็นคนแบบเห็นของเล่นอะผมเป็นเด็กแบบในห้องผมยังมีดาบเลยดาบการ์ตูนนะพี่มันนับภาษาอะไรกับการที่เห็นมีดปลอมสีจี๊ดจ๊าดแล้วแบบวิ่งเข้าไปจับเลยควงปุ๊บปุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เล่นมีดใช่ไหมตามกฎของการฝึกทั้งหมดฟัง
ครับ
Yes sir.
อาวุธซ้อมเราเปรียบเสมือนอาวุธจริงนั่นหมายความว่าการเอาอาวุธจริงมาเล่นโดยไม่มีความปลอดภัยเป็นเรื่องที่เรายอมรับไม่ได้ทั้งหมดวางของ
ตามสไตล์ครับเขาติดเล่น ก็เลยโดนไปหนึ่งยกครับผม
เตรียมพร้อมนะครับ
ใครผมแตกเลยตอนนี้
สวยแล้วโอเคครับ
ผมขอเบอร์พี่ตีเซตๆไปเตรียมพร้อม4ครั้ง
แตกแน่
ไป1 2 3 4โอเค เริ่มตื่นนิ่งกันได้ใช่ไหมครับ
นิ่งแล้วครับ
เมื่อกี้ผมบอกให้หยิบอะไรอย่างหนึ่งดิ้วเป็นกระบองวางอยู่ตรงนั้นหยิบมาครับคนละหนึ่งอันเชิญครับ
ครูบอกหยิบดิ้วมาหันไปดิ้วไหน
เป็นเครื่องดื่มหรือเปล่าที่เป็นแบบภูเขาดิ้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นแบบเอ้ยอาวุธแบบ เท่ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบสลัดสลัด
เดี๋ยวต่อไปในการฝึกนะครับเราจะมี buddy อยู่แล้วเดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นการศึกษาเรื่องอุปกรณ์อันแรกสุดที่อยากจะพูดถึงคือดิ้วนะครับถ้าดึงออกมาสุดดึงออกมาครับดึงออกมาให้สุด มันทำการล็อกใช้มือดึงออกมาแล้วเราทำการเก็บโดยการแบมือเอาปลายดิ้วไว้ด้านล่างนะครับเอามือกดปุ่มด้านบนแล้วพับลงนะครับระวังเรื่องมือถ้ามันหุบเข้าไปอย่างนี้กินเนื้อกันมาหลายคนแล้วเดี๋ยวจะลองให้ทุกคนปฏิบัติท่าเปิดก่อนจังหวะที่1เราจะเปิดเสื้อขึ้นมาเอามือจับที่ดิ้วจังหวะที่2ดึงขึ้นมาตั้งไว้จังหวะที่3ผมจะตั้งมือตรงนี้เอาไว้หมุนตัว เอาดิ้วไปไว้ที่ช่วงต้นแขนพอจังหวะที่3แล้วเราดึงดิ้วกลับมาชิดอยู่ที่อกย่อตัวลงในท่านี้มันเหมือนพวกคุณเข้าไปสกัดกั้นภัยคุกคามที่เข้ามาแล้วพร้อมกระแทกออกนะครับจังหวะหนึ่งเฮ้ย จังหวะหนึ่งเฮ้ย
เอ๊ะต้องกางขาเลยป่ะครับ
แล้วแต่
อ๋อโอเคครับ
ล็อกไว้จังหวะ2เฮ้ย 3 3ล็อกไว้ย่อตัวไว้
ช่วงแรกๆเหมือนแบบเรากะน้ำหนักในการสะบัดมันออกไปไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับเพราะว่า เหมือนยังไม่เคยใช้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไปในแบบแนวไหนแล้วเรายืนใกล้กันมากก็กลัวแบบปังฟาดหน้าพี่กิตอุเสียโฉมเราฟาดลงปุ๊โดนเข่าพี่เนโอ้ขาหักอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยกลัวแล้วสมมติฟาดไปอย่างงี้ปึ้งครูฝึกโดนแสกหน้าปั้งอย่างงี้ก็ เป็นห่วงทุกคนครับ
อย่างไม้อย่างเงี้ยครับจะตีแบบเบาๆไม่ได้อะไรเงี้ยมีวิธีที่แบบทำให้มันตีได้แรงก็ได้ดีอยู่นะครับครูฝึกชมว่า เยี่ยมมากน้องเก่งมากผมก็ ครับขอบคุณครับ
ในการฝึกเราผิดพลาดได้หาข้อผิดพลาดให้เจอให้รู้ว่าเราผิดตรงไหนแล้วแก้ไข
ครับ
เสร็จพร้อม อัพ ในท่านี้พร้อมผลักดันนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีท่าที่ทำให้พร้อมทำการตีนะครับคือเป็นการเปิดแบบ Open to the ground เราหยิบมันขึ้นมาตามปกติไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามหนีบศอกไว้กับตัวมือเข้ามาในตำแหน่งการ์ดละคราวนี้ย่อขาลงเราจะกระตุกศอกไปด้านหลังพร้อมเหยียดมือกระแทกลงมือสูงขึ้นมาระดับหน้า
ฮะ ผมเห็นกล้องก็เลยเก๊กให้กล้องนิดนึงครับ
ครูฝึกถ้าน้องๆเล่นแล้วครูฝึกไม่เตือนผมครูฝึกโดนด้วยทุกคนทราบ part ต่อไปเราจะมีอาสาสมัครภาคไม่สมัครใจหนึ่งคนออกมาสาธิตให้เพื่อนๆดู
ปากี้ปากี้
เชิญครับ
ปากี้จะแบบหนักไม่เอาเบาไม่สู้อะไรแบบนี้เป็นคนแบบคุณหนูน่ารักอะไรเงี้ยต้องแบบต้องปกป้อง
ผมขอ role play ปิดจังหวะหนึ่งรอบผมพิจารณาปิดจังหวะเตรียมพร้อม มือมา มือมารอไว้แล้ว
อย่าหัวเราะเพื่อน
สู้ๆวักกี้สู้ๆวักกี้
เตรียมพร้อม ฮึบ พอเปิดจังหวะแล้วดีนะครับไม่ต้องตื่นเต้นค่อยๆไหลนะครับไปเชิญ
เท่มาก
เราพยายามทำมันถูกต้องนะครับ
ครับ
ครูครับ ไข่แตกครับ ไข่แตกครับไข่แตกครับ
ฮะ
เป็นเรื่องปกติครับไม่ต้องห่วง
ไข่แตก
พี่จั๋งไข่แตกอันนี้ก็ไม่แปลกใจเหมือนกันครับพี่เพราะว่าคือในชีวิตปกติแล้วแบบที่ไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดพี่จั๋งจะเดินชนเดินล้มเดินสะดุด
ถ้าให้ผมเดาตั้งแต่แรกถ้าได้ไข่มันเลยอะยังไงพี่จั๋งต้องทำแตกอยู่แล้ว 100%
ดังเมาะเลยครับครูครูหมูต้องฟันลงมานะฟันให้มันอยู่ข้างหน้าห้ามเลยไปข้างหลังโอเคเราก็ตั้งใจมาแล้วก็ส่งดีเลยแบบโอเคครับพร้อมครับไป แก๊ป
ตีแป๊ก
โอเครู้เลยว่าเริ่มมีอะไรล้าวๆตรงนี้อะไรเงี้ย
ตี
ครับผม
ต่อไปอีกอุปกรณ์หนึ่งคือไฟฉายขอให้ทุกคนหยิบไฟฉายขึ้นมาครับการใช้ไฟฉายประโยชน์ของมันมีค่อนข้างเยอะเป็นอาวุธก็ได้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้รบกวนกล้องก็ได้ตอนนี้ทุกคนไม่มีซองไม่มีเข็มขัดนะครับขออนุญาตเอาไฟฉายเหน็บไว้กับขอบกางเกงหรือกระเป๋าฝั่งมือไม่ถนัดไว้ก่อนถ้าพร้อมใช้เราจะดึงไฟฉายจากตำแหน่งนี้ดึงขึ้นมาตรงๆทีนี้ก็เห็นความสำคัญของอุปกรณ์แล้วใช่ไหมครับหลังจากนี้ก่อนจะเข้าภาคปฏิบัติและเดินเป็นลูกขบวนทั้ง5คนจะต้องเลือกใครอยู่ตำแหน่งไหนเชิญครับ
เอาตำแหน่งก่อนหน้าซ้ายหน้าขวาหัวหน้าชุดรองหัวหน้าชุดแล้วก็ลูกกระจอก
เออ
ไม่หลัง
หลัง
ดิว
รองหัวหน้าน่าจะช่วยดูหัวหน้า
หวัง ว่าผมจำมือไปไม่ได้อันไหนนะ
ตามเบอร์ไป หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
โอเค
เดี๋ยวครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวครับเรียบร้อยครับ
ครับ
ครับผม
ใครเป็นหัวหน้าชุดครับ
ครับ
รองหัวหน้าชุด ตำแหน่งหลังขวา หน้าขวา หน้าซ้าย
ผมครับ
จำตำแหน่งกันเอาไว้นะครับเดี๋ยว
ครับ
part ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการป้องกันตัวด้วยมือเปล่าก่อนเวลาเรายืนการ์ดมือที่อยู่จากตำแหน่งไหนก็ตามเราดึงทั้งสองมือขึ้นมาอยู่สูงระดับหน้าเท้าหันตรงย่อด้วยเข่าสะโพกหรือทั้งสองอย่างยกมือขึ้นมาศอกอยู่ตรงไหนดึงเข้าไปอีกยกไหล่ขึ้นใกล้เคียงนะครับ มีคนหลุดขำเหรอมันดูขำไปใช่ไหม
นั่นน่ะสิเราตั้งใจนะเว้ย
โอเคไม่ต้องโทษกันเตรียมเบอร์พี่เตรียมเบอร์พี่
เราไม่โกรธแต่เราเคืองเพราะว่าเราเจ็บขาอยู่แล้วทุกครั้งที่เราลงไปที่พื้น มันจี๊ด
ทำตามผมนับนะครับ
ต้องถอดดิวออกไหมครับ
ไม่ต้องดูแลมันเอาไว้
โอ้ย
เตรียมพร้อม
ครับผม
1 2 3 4เทคนิคต่อไปเรียกว่าการเช็คหรือการผลักออกไป ตามปกติเวลาเข้าขวางเราต้องการสกัดภัยคุกคามออกไปสืบให้ลึกแล้วยัดตัวออกไปเวลาเราเข้า on guard ให้ดีทุกคนทราบ
ทราบครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นเทคนิคการป้องกันบ้างนะครับการป้องกันมีหลายทิศทางมีหลายแบบ
เขาจะสอนแบบว่าให้ผลักออกไปถ้าสมมุติเขาต่อยมาทางนี้เราต้องเปิดอย่างนี้รับแล้วเปิดอย่างนี้รับคือท่าที่มันต้องดันลงคือผมแบบดันแขนลงแต่ว่าเขาบอกว่ามันต้องดันสะโพกลงแล้วท่าผมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ผมได้รับแจ้งมานะครับจากคนถือบอร์ดคะแนนว่ามีคนติดลบ10 2 คนแล้วมีลบ5อีก1คนยังมีคนที่ฟรีๆยังไม่ติดลบเดี๋ยวผมให้ลองแก้ไขปัญหาแต่พอเข้า part การเรียนรู้เนื้อหาแล้วคราวนี้ครูทุกคน จะเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นขอความตั้งใจทุกคนทราบ
ทราบครับ
เดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเชิญครูฝึกขอครูฝึก2คนครับ VIP เชิญครับขอบริการมาอยู่ฝั่งนี้ ในลักษณะของการที่เป้าหมายเข้ามาผมเดินสิ่งที่ผมต้องการทำก็คือภาพที่สุภาพเราจะยังไม่ใช้มือกระแทกออกไปเราเข้าไปกดยานะครับ ไม่ได้นะครับถ้าเขาพยายามขึ้นมาเราเดินลุยออกไปใจเย็นครับถอยออกไปนะครับไปครูคุยก่อนเดินเข้ามาพร้อม action
ตามนี่ตามตามนี่ตาม
นั่นแหละ ชุดต่อไปครับเชิญ โจทย์นี้คืออะไรครับ
เซลฟี่เซลฟี่
เซลฟี่ครับได้คู่กันพี่เนเหรอ ผมหันไปเอาไม่อยากคู่ไม่ต้องคู่สิถ้าพูดทำไมยิ้มหัวเราะใส่หน้าชอบจะโดนจับคู่กับพี่เนไม่รู้เป็นไรทุกสถานการณ์
มีเป้าหมายเข้ามายืมตัวพี่เฟรมเขาพยายามจะทำการเซลฟี่เนี่ยถ้าเราเห็นกล้องมือถือแล้วเราอาจจะเตรียมไฟฉายพอเขาชักมือถือขึ้นมาพยายามเบียดผมฉายอัดเข้าไปที่กล้องนะครับแล้วผลักดันออก
ได้ครับ
เตรียมพร้อม action action
ขออนุญาตนะครับไม่ได้นะครับขออนุญาตนะครับไม่ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับวันนี้พี่ไม่พอนะครับ
ถ่ายได้ไหม
ได้แต่หน้าผมครับ
สูงไปไหมผลักที่อกทีนี้ไฟฉายค้างเลยค้างเลย
ได้อยู่
แป๊บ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  ทีเดียวนะคาแช่เลยอีกอย่างที่อยากจะเตือนนะครับเราละโพสได้ไหม
ผมว่าทำได้ดีที่สุดในณเวลานั้นแหละเวลาแค่นี้กับการทำได้แบบนั้นผมว่ามันโอเคแล้วแหละแต่ถามว่าใช้งานจริงได้ไหมไม่ได้ อาจจะใช้งานได้เรื่องภาพกับคอนเทนต์แต่ว่าถ้าไปใช้งานจริงปุ๊บ <laughs> พัง VIP เลิกจ้าง
โอเคเคสต่อไป VIP เชิญครับ ในกรณีโดนเกาะเกี่ยวเป็นคนเกาะเกี่ยวให้ผมหน่อยเข้ามาเกาะเกี่ยวคว้าจับอะไรก็ตามนะครับอันดับแรกซ้อนมือเข้าไปแกะออกซ้อนเข้าไปแกะออกขออนุญาตครับจับแขนจับเสื้อจับอะไรก็ได้ลองดูเชิญครับเกาะเกี่ยว ขออนุญาตนะครับ ทีนี้ดึงมือกลับมามันจะดูเป็นภาพสุภาพขึ้นไม่ได้นะครับขอบคุณครับ
ของผมเป็นมีคนเข้ามาแบบประชิดตัวพยายามจับมาเกาะแกะอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำให้ VIP ไม่สบายใจเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะบิดเอามือออกแล้วก็แบบกันด้วยความสุภาพเพราะว่าเราต้อง nice กับคนที่อยู่รอบตัวด้วยเหมือนกัน
โจทย์นี้ยากเนาะ
ยาก
ยากเพราะอะไรครับ
ก็มันจะแกะออกมาได้
ผมว่าถ้าเกิดว่าเขาแอบติดมีดไว้ตรงเนี้ย คือตายอยู่เหมือนกันเพราะพี่จั๋งก็แกะไม่ออกเหมือนกันครูโหดนิดนึงนะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งโจทย์ที่ยังไม่ได้ทำคือการเข้าจัดการกับ VIP ไม่ใช่เข้าไปจัดการกับ VIP แบบ
การ VIP
บอดี้การ์ดคือการทำงานเป็นทีมของจริงหัวหน้าชุดสำคัญมากเพราะว่าทุกครั้งที่หัวหน้าชุดสั่งเห็นคนเพราะว่าเป็นคนกองหน้าการปุ๊บหัวหน้าชุดต้อง response เลยแล้วก็แบบ cover แล้วก็ evac เลยก็คือการที่เราเอา VIP ไปหลบไว้ข้างหลังไปเก็บไว้ข้างหลังอะไรอย่างนี้
เชิญยืนประจำตำแหน่งผมจะหา VIP มาให้หรือมีใครที่อยู่จะเป็นสามารถไปเป็น VIP ได้
พี่ป่องมาเป็น VIP เร็วๆ
หัวหน้าถอยไปด้านหลังเยื้องหลังนะครับ ประจำตำแหน่งแล้วใช่ไหมครับ อยากให้คู่ฝึกมาคอยดูว่ามีใครผิดพลาดด้วยดูจากแอบส่องด้านในนะโอเคพร้อม เริ่ม
เรียกแล้ว
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง cover หรือ evac ใดๆทั้งสิ้น
ตะเกียบเบามากเลย
ตะโกนดังๆหน่อยจากหัวหน้าชุดถูกไหม
ครับ ครับ
ขออีกทีชัดๆ
ได้ครับ
พี่ยังไม่ได้ยินเลยปะ คุณบอกว่าอีแวกแล้ว อีแวก พี่จับไม่ดีนะผมว่าอีแวกแล้ว คือเราหูดีเราเป็นคนแบบชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเราหูดีเราก็เลยแบบอีแวกแล้วพี่เออ
ไป พร้อม เริ่มแล้วนะ
มือ 12 นาฬิกา อีแวก เรียกแล้ว
มอนิเตอร์ได้ยินเสียงอีแวกไหมครับ ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมหรือผมเสียงดังไป
เพราะว่าแบบวิลเลียมเขาตะโกนดังมากจริงๆ
พี่แล้ว อะไรพี่เนพูดเสียงเบาใครเขาจะไม่ได้ยิน
อีแวก อีแวก
เอาจริงไหม ผมไม่ได้ฟังเสียงพี่เนเลยผมมองปากพี่เนว่าพี่เนจะพูดตอนไหน
คือผมคิดว่ามันเสียงดังนะคือในหูคืออาจจะใส่หูฟังอยู่นะมั้งเสียงมันเลยก้องอยู่ในหูอ่ะแล้วผมก็คิดว่าผมก็ตะโกนแล้วนะว่าแบบเอ้ย move evac อะไรเงี้ยแต่เขาบอกไม่ได้ยินก็เลยงงว่าทำไมไม่ได้ยิน
หัวหน้าสั่ง cover evac ชัดๆเลยเสียงดังๆหน่อยทดสอบครั้งสุดท้ายนะครับ อย่าพลาดคุมความตื่นเต้นให้ได้ พร้อมเริ่ม
cover evac evac
โอเคครับรวม จริงๆต้องบอกว่าเรื่องการใช้ความรุนแรงเนี่ยเราต้องใช้ความรุนแรงอย่างเป็นระบบให้ได้มากที่สุด
ใช่ครับ
อันนี้คือมุมมองที่อยากปลูกฝังให้ทุกคนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรืออะไรก็ตามมีเรื่องการผิดพลาดการอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถือว่าทำได้ดีนะครับในช่วงเวลาสั้น
ๆขอบคุณครับ
ไอ้ส่วนที่มันยากจริงเรื่องการทำงานเป็นทีมมันเป็นเรื่องที่ยากทีนี้ได้เวลาสรุปคะแนนแล้ว
ไข่ผมแตกครับ
อ๋อยังอยู่ดี
โอ้ยังอยู่ดีหมดเลย
โอ้สองฟองเลย
อันนี้ทำไข่เจียวได้เลยนะครับ
เตรียมทอดไข่เจียวผมไปต่อทำไข่เจียวได้เลยครับตอนนี้
ผมขอสรุปคะแนน คนที่ได้เยอะที่สุดหรอตอนนี้ ปาล์มยังอยู่ที่ 90 คะแนนนะครับอันดับ2นะครับ85คะแนนนี่ อันดับ2อีกคนจั๋ง85คะแนน
ฮะแต่พี่จั๋งโดนลบไป20คะแนน
ใจเย็น
อ๋อ
สองคนสุดท้ายนะครับมีคะแนนต่างกันอยู่10คะแนนนะครับ
ก็เหลือเราสองคนแล้วอะดิ
แย่เลย
ก่อนสุดท้ายนะครับปลั๊กกี้80คะแนนอันดับสุดท้ายนะครับกฤตินอยู่ที่70คะแนน แต่ ผมยังไม่ได้ลบไข่ผมยังไม่ได้ลบไข่
แจ็คพอตแตกครับแจ็คพอตแตกครับ
จั๋งนะครับลบอีก20เหลือ65คะแนน
วันใจ อันนี้ผมเบมครูนะครับ คุณครูของผมคือพี่ฮก น้องพร้อมนะครับออกเสียงด้วย แก๊ป ไข่ได้จากไปแล้ว กางเกงเรียบสองข้าง
ถ้าไข่แตกนะผมแพ้อยู่แล้วเพราะว่าพี่ผมฟังครูอะไรผมหน้าผมฟังครูอยู่ จะหลุดขำกันขำอยู่ก็โดนหักไปเลยดิเหลือ70คะแนนเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงไข่เจียวครับ
Congratulations
เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้พวกคุณเป็น VIP อย่างเดิมน่าจะดีกว่า รับชื่อวง PERSES กลับไปครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แต่ทีนี้
ครับ
ด้วยความที่เป็นที่โหลเราต้องมีบทลงโทษถูกไหมครับเราจะเต้นบอดี้การ์ดเพิ่ม speed ขณะหลับตา
เป็นเหมือนที่คิดจริงๆด้วยเพราะว่าเขาพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าโดนอะไรโดนกันหมดนะครับพวกคุณโดนกันหมดแปลว่าทำงานเป็นทีม
แต่หลับตา คือไม่ได้เลยคือเราต้องยืนขาเดียวบ้างแล้วพอหลับตายิ่งหลับตามันจะยิ่งแบบทรงตัวไว้อยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยน blocking แล้วก็จะไม่รู้ว่าจะไปชนอะไรเข้าหรือเปล่าแล้วก็เลยไม่สามารถเต้นเต็มได้แล้วยิ่งเพลงเร็วอีกอะไรเงี้ย
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
นะครับ
หลับตาด้วยครับ
ไข่แตกแล้วก็ตาย
ด้วยความที่มันยังมีการลืมตาอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมต้องการความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอให้ทุกคนถือเป็นเวทหรือดัมเบลหรือดัมเบลแล้วเต้นแบบตะกี้อีกหนึ่งรอบขอแข็งแรงนะครับ ตอนนี้พวกคุณได้ชื่อวงคืนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอาความเป็นมืออาชีพของศิลปินกลับมากัดฟันกันนิดนึง เพื่อภารกิจที่สมบูรณ์นะครับพร้อม
ครับ พร้อมครับ
ครับ
1 2 3
การป้องกันตัวพื้นฐานนะครับแบบ ถ้าสมมติสักวันหนึ่งเราเจอโจรจริงๆหรือว่าเจอแบบคนที่จะทำร้ายเราจริงๆแล้วก็พอมีทริคในการแบบป้องกันหรือว่าต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เอาไปใช้จริงได้น่าจะเราเคยเรียนมาแล้วเป็นศิลปะการป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเล็กน้อยในเชิงวาจาใช้ได้แน่นอนแต่ในเชิงปฏิบัติไม่น่าได้เลยครับเพราะว่าน่าจะยังต้องฝึกอีกเยอะเพราะว่าการจะเป็นบอดี้การ์ดจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเขาต้องผ่านการฝึกเยอะมากๆนับถือจริงๆแบบว่าพี่ๆบอดี้การ์ดทุกคนที่แบบว่าทำงานเป็นบอดี้การ์ดได้ถือว่าเก่งมากๆเลยครับ
ครับ
พร้อม
พร้อมครับ
ครับ
1 2 3
เดี๋ยว
พี่ๆบอดี้การ์ดที่ไปช่วยเราอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราควรทำตัวยังไงเราควรจะ reflect กับสิ่งที่เขาพูดยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมได้ประโยชน์เยอะเลยครับ
เราเคารพอาชีพนี้มากๆเราแบบก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของอาชีพนี้วันนี้ก็ขอบคุณที่แบบเขาทุ่มเทกับอาชีพนี้แล้วก็แบบยอมเสียสละ ตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่มีใครที่คุ้มค่าจะแค่ไปมากกว่าเธอ believe it.